สัตวแพทย์อาสาจสร้อย
วันนี้นะคะเราจะพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ชัยวรันตุนาค ผู้อำนวยการกองสวัสดิภาพสัตว์และสัตวแพทย์บริการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิจัยและชันสูตรโรคสัตว์กรมปศุสัตว์ประเด็นนี้บอกน่าสนใจมากเลย วิธีการในการปกป้องตัวเราและคนที่เรารักให้ปลอดภัยจากการถูกสุนัขกัดเขาบอกว่ามี ห้า วิธีด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุนุชแล้วก็ท่านผู้ฟัง
ค่ะ
รายการสัตวแพทย์อาสาจสร้อยทุกท่านครับผม
ค่ะ คุณหมอคะจะรู้ได้ไงว่าสุนัขจะกัดเรา
ครับผม
<chuckles> ค่ะ
คือคือที่หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าจากการที่ได้ไปพูดคุยกับทางสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่ามันมีผู้คนเนี่ยไปฉีดวัคซีนหลังจากโดนสุนัขกัดเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆก็ที่สำคัญเนี่ยการถูกสุนัขกัดเนี่ยในวันนี้เนี่ยหมอไม่ได้พูดถึงแค่ว่าเป็นสุนัขดุนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วสุนัขที่สามารถที่จะกัดเราได้เนี่ยมันก็มีได้ตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะ เรื่องแรกเลยเราจะมาดูว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสุนัขเนี่ยมันจะกัดเรา
อืม
นะครับจริงๆสุนัขที่จะกัด
มันส่งสัญญาณบอกเราก่อนไหมคะ
ได้มันมันมีสัญญาณเตือนนะคุณปุญญนุช
ค่ะ ยังไงคะค่ะ
นะครับเพราะว่าเอ่อที่ที่โดนกัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาการของสุนัขนะครับถ้าเป็นพวกหมอเนี่ยพอหมามาเรารู้เลยว่าหมาที่จะกัดเราคือหนึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่กลัวเรา
อืมเดินตรงมาหาเลย
นะครับหมาที่ ถ้าหางนะครับหางจุกก้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็พยายามแยกเขี้ยว
อื
นะฮะ
ม
ถอยหนี
ค่ะ
นะครับความเครียดนะฮะบางตัวมีตามด้วยฮะอาจจะฮึฮึอันนี้อันนี้เอ็นต้องเราฟังนะฮะเขาไม่ได้ชวนเราเล่นนะฮะนี่คือ
ค่ะ ค่ะ อ้อ อา ๆ ๆ ค่ะ
อาการครับบางตัวก็หางตั้งชันก็มี
อืมค่ะ
ครับหรือว่าขนลุกขนพองทั้งตัว
ค่ะ
นะครับยิงฟันพวกนี้ก็จะเป็น
อืม
อาการที่แสดงให้เราเห็นว่าเขาเนี่ยกำลังเครียดกำลังที่รู้สึกว่าแหมเหมือนเหมือนถูกเราคุกคามพร้อมที่จะกัดเราสุนัขที่กัดคนเนี่ย
เราคุกคามเขาเหรอคะ <chuckles>
ด้วยเช่นเช่นเวลาไปหาหมอเงี้ยฮะ
อา ๆค่ะ
พอเขาจะรู้สึกว่าเหมือนสัตวแพทย์เนี่ยเป็นคนที่แบบไปคุกคามเขาไปทำให้เขาเจ็บ
อือ ๆ ๆ
ฉีดยาไปจับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ
สุนัขที่เราเนี่ยมันจะมีลักษณะอยู่สองประการก็คือ
ค่ะ
ไม่กลัวนะครับไม่กลัวก็เนี่ยเครียด
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงเลยถ้าเราเห็นสุนัขนะครับที่มีอาการอย่างนี้เนี่ยเราต้องระมัดระวังให้มากๆหลีกเลี่ยงเลยนะครับอย่างเช่นแม้กระทั่งสุนัขที่นอนตามเซเว่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อเราเผลอไปเหยียบเขานะครับหรือว่าเผลอไปโดนเขาเนี่ยบางทีเขาตกใจเขากำลังนอนอยู่อันนี้เขาอาจจะกัดเราโดยที่จริงๆแล้วเขาก็เป็นสุนัขที่ไม่ได้อยู่ในสุนัขสายพันธุ์ดุนะครับก็เป็นสุนัขพื้นๆบ้านๆทั่วไปเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อืม โอ้โฮ อย่างนี้ถ้าเจอสุนัขตรงแถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
ครับ
เราต้องเดิน เดินผ่านหน้าเขาหรือเดินผ่านทางด้านหลังเขา ที่ปลอดภัย
จ จริงจริงๆแล้วควรควรจะ
เขาจะขวางใช่ไหมคะ
ควรจะห่างเลยฮะถ้าถ้าหลีกเลี่ยงอย่าอย่าไปใกล้ชิด
ค่ะ อย่าไปใกล้ชิดอืม
นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะโดนกัดนะฮะแต่ถ้าแนะนำแนะนำให้อ้อมหลังดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ย
อืม อ้อมหลังดีกว่าใช่ไหม ค่ะ
มันใกล้กับปาก
อาค่ะ
มากกว่า ครับแล้วก็พยายามเด็กไปเดินชนหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะฮะ
อืมๆ ค่ะนี่มีอยู่ตัวหนึ่งอะค่ะแถว
ครับ
ๆ เซเว่น ร้านสะดวกซื้อแถว ๆ นี้ นอนขวางประตูตลอดเลยค่ะ แล้วจำเป็นจะต้องเข้า ก็ต้องเข้าไปซื้อเสบียงก่อนที่จะมาจัดรายการ
อ๋อครับผมตรงนี้ต้องให้อภัยน้องหน่อยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากๆเลยนะครับ
<chuckles> อ๋อค่ะ อื มค่ะ
ช่วงนี้
ค่ะเฮ้ย
ครับ
แต่เพิ่งทราบเหมือนกันจากคุณหมอบอกว่า คือถ้าสุนัขเขาจะกัดนี่แปลว่าเขารู้สึกเครียด หรือเขากลัวเราเหรอคะ?
ใช่ครับใช่ครับสุนัขที่ส่วนใหญ่ที่กัดคุณหมอนะฮะในในในคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลสัตว์เนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งจากความกลัวฮะ
อื
เขากลัวนี่เขาจะถอยหลังกรูดเลยแล้วหมอก็ยังไปจับเขาเขาจะกัดเพราะเขาคิดว่าเราเนี่ยเอ่อไม่คุ้นเคยกับเขายกเว้นสุนัขที่มาหาเราบ่อยๆเขาจะคุ้นเคยกับคุณหมอแล้วก็เป็น
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณหมอสร้างประสบการณ์ที่ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ประสบการณ์ที่ดีก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยทำร้ายเขานะครับเมื่อ
อื ม
เขามีพฤติกรรมที่เอ่อเปลี่ยนไปก็มีการดุมีการสอนในพฤติกรรมที่ดีอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะเรียนรู้เขาก็จะไม่ทำแบบนี้แต่ถ้าถ้าบางตัวเนี่ยคุณคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้สอนในเรื่องของพฤติกรรมนะครับเขาก็อาจแล้วก็ไม่ได้พาไปเจอคน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเลี้ยงตัวเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมพวกนี้
ค่ะ
จะเป็นสุนัขที่ค่อนข้างกลัวแล้วก็อาจจะกลัวคุณหมอแล้วก็อาจจะกัดคุณหมอหรือว่ามีคนไปบ้านเรานะครับเขาอาจจะกลัวจนกระทั่งคนที่ไปบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขากำลังกลัวก็ยื่นมือไปจับเพราะฉะนั้นหมอบอกไว้แล้วว่าสุนัขที่กลัวเนี่ยก็กัดเราได้นะต้องระวัง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ๆ ๆ อันนี้คือประเด็นแบบว่า อา ถ้าเราดูแล้วเขาเป็นสุนัขที่มีการดูแล ใช่ไหมคะ อยู่ในการปกครอง <chuckles> ก็มันสามารถที่จะทำร้ายคนอื่นได้เหมือนกัน อย่านึกว่าเขาจะไม่ทำร้าย เขาก็พร้อมที่จะกัดได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเราลักษณะเหมือนกับไปคุกคามเขา แต่ดิฉันเองอะเคยเจอค่ะ สุนัขในวัดค่ะคุณหมอ
ครับ อืม
อันนี้คือเขากลัวดิฉันเหรอคะ เขาถึงได้วิ่งเข้ามา
สุนัขในวัดเนี่ย
ใช่
อันนี้จะมีข้อที่ที่ถามมีมากเลยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
พอสุนัขในวัดถ้าอยู่รวมกันหลายตัว
ค่ะ
สุนัขนี่เป็นสัตว์สังคมพอเขาอยู่รวมกันหลายตัวเนี่ยเขาจะมีของคำว่าเป็นเขาเรียกหมาหมู่นะที่พูดกันแต่ว่าชาวบ้านเนี่ย
อืม ค่ะ อา หรือว่าดิฉันเจอหมาหมู่สกัดแล้ว
ใช่เขารู้สึกถึงความเป็นเจ้าถิ่น
ค่ะ อืม
ครับคือสุนัขเนี่ยจะมีความรู้สึกเป็นอาณาเขตความเป็นเจ้าเจ้าของเพราะฉะนั้นเมื่อเอาเมื่อเราเข้าไปแล้วเราแปลกหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราเข้าไปจริงๆแล้วถ้าเราเข้าไปแบบสุภาพเดินไปเฉยๆโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเราไปไปทำอะไรเนี่ยบางทีก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม อืม อืมไม่จริงค่ะไม่จริง
แต่เวลาที่เราไปเจอสุนัข
<laughs> ยืนยัน confirm ดิฉันเป็นคนที่เดินอย่างสุภาพเรียบร้อย
ไม่สมมติ สมมติเรา เราหลบไป
สงบและเสงี่ยมมาก
แต่แต่หมอแต่หมอเคยบอกไว้นะว่าคนที่เป็นเหยื่อของสุนัขเนี่ย
เออค่ะ อาค่ะ
ก็คือเด็กนะครับไม่แยกเพศแล้วก็ผู้หญิงนะฮะ
อืม อา ที่ดูอ่อนแอ
แล้วก็คนชรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณคุณปุญญนุชเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณปุญญนุชเดินไป
ค่ะ ค่ะ
คุณปุญญนุชเนี่ยหมอมันมองไว้แล้วว่าอ่าคนนี้สู้เราไม่ได้แน่
อื ม อา
ออกไป สี่ตัวแล้วถ้าคุณปุญญนุชมีปฏิกิริยาที่
ค่ะ ค่ะ
ส่งเสริมนะครับเช่น
เออว่าฉันกำลังกลัวคุณอยู่ <chuckles> อา
กลัวคือเป็นคนที่แบบกลัวหมาอยู่แล้วอะฮะมันจะสื่อ
ใช่ ๆ ค่ะ
ฐานที่สองก็คือส่งเสียงแบบเสียงพูดผู้หญิงเนี่ยจะค่อนข้างแหลมสุนัขไม่ชอบนะครับ
อืมอืม อ๋อ
อ่าสามก็คือ
ไม่ค่ะไม่ส่งเสียง
ให้อาจจะพยายาม
อา
วิ่งหนีอันเนี้ย
อืม
ไม่ไม่ได้เลยเป็นลักษณะที่สุนัขจะรู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อทันทีเลย
อืม อา นี่ดิฉันจะทำทุกอย่าง พฤติกรรมแตกต่างที่คุณหมอบอกทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs> ก็ยังโดนใช่ไหม
คือยืนนิ่ง ใช่ ไม่มีการส่งเสียง ไม่โวยวาย สงบนิ่งมาก ค่ะ
แต่แต่อย่าลืมคุณปุญญนุชเป็นผู้หญิงไงฮะ
อ๋อ ค่ะ <chuckles>
แต่ถ้ามีผู้ชายไปด้วย
เนี่ย อืมค่ะ
นะครับหรือว่าไปกันสักสองสามคนเนี่ยโอกาสคุณจะจะน้อยลงเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
เขาจะรู้สึกว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้
อืม ๆ ๆ เพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปเลยดีกว่า ใช่ไหมคะ คือไม่ไม่ได้นึกแต่นี่ดิฉันโดนฉีดวัคซีนมา
เออ ก็
เพราะเจอพวกนี้เนี่ย คือเข้ามาเนี่ย แต่คือเราก็พยายามเหมือนกัน
ครับ
เหมือนพยายามถอย พอถอยถึงปุ๊บนี่ โอ้โฮ ไม่นึกเหมือนกันนะว่าเขาจะแงก แยก แยกเขี้ยวใส่กัน แต่ดีที่ใส่กางเกงขายาว เพราะฉะนั้นก็มันก็มีการป้อง้กันเราเอาไว้ได้ในระดับหนึ่ง
โอ
เพราะผ้ามันไม่ได้เป็นผ้าบาง
ครับ
แต่ก็ต้องฉีดวัคซีน เพราะมันก็มีรอย รอยเป็นรอยเล็กน้อย เป็นรอย ถ เขาเรียกเป็นรอยถลอกไหมคะ
อืม
คือยังคิดเลยโอ้โฮถ้าวันนั้นเราใส่เป็นกระโปรงหรืออะไรนะ
ครับโอ้โห
รับรองว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย ใช่ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ที่หมอเตือนก็คือว่า
อืม
อย่าพยายามเข้าไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคยกับสุนัขพวกนั้นโดยลำพังควรจะมีเพราะจริงๆสุนัขพวกนี้อาจจะไม่ดุก็ได้แต่ว่าด้วยความห่วงของสถานที่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็เวลาที่ควรเข้ามีมีสองเวลาฮะ
ค่ะ
ก็คือเวลาที่เขากินอาหารกับเวลาที่เขาเป็นช่วงของการพักผ่อนนอนหลับ
อืม อ๋อ เหรอคะ ไม่ทันได้สังเกต
เป็นช่วงที่อันตรายมาก
เออ ไม่ทันได้สังเกต รู้แค่ว่ากำลังจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปตรง เขาเรียกว่าที่เก็บกระดูกไงคะ
ครับ
เขาเรียกเป็นเจดีย์นะ ถ้าเป็นทางภาคใต้อา
อืม
ก็แบบเดินก็ต้องเดินผ่านตรงจุดนี้ไป แล้วก็เดินไปคนเดียวด้วย
อืม
ไม่ได้นึกเลยว่าจะเจออย่างนี้ค่ะ
โอ้ย ละฮะ
ใช่ค่ะ อืม
ตอนนั้นสุนัขเขารู้สึกตกใจไหมฮะตอนที่คุณปิยนุชไปเจอ
ไม่ทันได้สังเกตอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเพราะดิฉันตกใจมากกว่า
เหรอฮะโดนงับเลย
<laughs> ดิฉันจะนิ่งพอตกใจแล้วดิฉันจะนิ่งค่ะ
แต่นี่แหละ
ไม่โวยวาย
เราอาจจะต้อง นี่นี่ดีนะฮะที่ที่คุณปิยนุชมีสติ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่โดนสุนัขคุกคามจะต้องมีสตินะครับเพราะว่าเขาบอกไว้เลยว่าห้ามวิ่ง
อืม ค่ะ อืม
ห้ามส่งเสียงร้องนะฮะเมื่อไหร่ที่เรา
ไม่มีค่ะ
ครับส่งเสียงร้องหวีดแหลมออกมาช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วเราวิ่งหนีเนี่ยสุนัขจะรู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อ
ค่ะ ค่ะ อไม่ <chuckles> อ๋อ
โดยเฉพาะเด็กอ่ะ
ค่ะ
อืมหมอว่ามันมันยากเหมือนกันที่จะไม่ให้เด็กวิ่งหนี
อื ม ๆ นั่นน่ะสิคะ
แล้วก็ส่งเสียงร้องเนาะเพราะว่ามันมันจะให้เด็กยืนนิ่งๆหมอว่ามันก็กระดูกไปแบบเพราะฉะนั้นต้องต้องระมัดระวังฮะแล้วก็ต้องสอนลูกหลานเราว่าอย่าพยายามที่จะไปในที่ที่มันมีสุนัข
ค่ะ อืมๆค่ะ อืม อื ม ๆ
จรเยอะเช่นวัดหรือว่าโรงเรียนหรือว่า
อา ค่ะ
บริเวณกองขยะบริเวณที่มันมีสุนัขอยู่กันเยอะๆเนี่ยอันตรายมากครับ
อา อืม ๆ คือในวันนั้นไป ไปงานศพ พอไปงานศพถึงมันจะมีช่วงเวลาว่างอยู่
อ๋อ
ก็เลยเดินเข้าไปว่าอาจจะไปไหว้ตรงที่เก็บกระดูกของทางครอบครัวหน่อย อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ก็เดินผ่านเข้าไป
ครับ
สงสัยเป็นคนแปลกหน้าของเขา ก็เลยโดนเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วอาจจะเป็นช่วงช่วงที่สุนัขอาจจะเครียดนะครับเพราะว่ามีมีคนแปลกหน้าเข้าไปเยอะแล้วก็มีการส่งเสียงอะไรพวกนี้ฮะ
คนอืม คนเยอะใช่อาเป็นไปได้ อ๋อค่ะ
เขาก็อาจจะถูกรบกวนนิดนึงที่พักที่กินข้าวอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืม
ก็เลยเครียดอยู่แล้วก็งับซะเลย
ค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นนั่นคือสังเกตอย่างหนึ่งเลยว่า ห้ามเดินคนเดียวใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ควรไปลำพังครับ
<chuckles> ไม่ควรไปลำพังในที่เรา
ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยเรื่องสุนัข
อา ใช่ ๆ ไปปีละครั้ง
ได้
นาน ๆ ไป ค่ะ
ครับ
อื
ถ้าไปก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอย่างที่คุณปุญญนุชทำนี่คือถูกต้องก็คือหนึ่งใส่กางเกงขายาวที่มันหนาหน่อยกางเกงยีนใช่ไหมฮะ
ม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะอา ๆ ใช่ค่ะ
จะมีร่ม
อา มีกระเป๋า
นะครับมีกระเป๋า
อา ใช้กระเป๋านี่แหละเป็นตัวป้องกัน <chuckles>
หรือว่า ที่เขาแนะนำเลยนะฮะก็คือพวกสเปรย์ฮะที่ไว้ฉีดหน้าผู้ร้ายคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยที่เขามาคุกคามเรา
ค่ะ อ๋อ อืมค่ะ ค่ะ
เราจะจับได้ฮะ
อืม
ใช่ครับพอเราฉีดเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาอาจจะแสบตาหรือว่าเขาอาจจะได้งงว่าเราทำอะไรเนี่ยเขาอาจจะหยุด
ค่ะ อื มๆ อ๋อ
ก็ได้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำอ่ะ
อา วิธีที่ดีที่สุด ก็คือหลังจากนั้นไม่เดินผ่านตรงนั้นเลย <chuckles> ไม่ไปอีกแล้ว
<laughs> ถูกต้องครับโอ้โห
<chuckles> ค่ะ
คุณปุญญนุชเจอแบบเหตุการณ์
<chuckles>
ร้ายๆอ่ะ
ใช่ คือแบบไม่ได้คิดเลยว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างงั้นเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ
ฮะ
ดิฉันเจอแบบ
แต่คุณปุญญนุชบอกผมนะว่าคุณปุญญนุชชอบไม่ไม่อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
กลัวแมว
ใช่แมวกับส
กลัวสัตว์นะอืม
อ่ากับ กับสุนัข เพราะว่าถ้าไม่ใช่ที่เราเลี้ยง
อืม
อย่างเนี้ยเราจะไม่มั่นใจใด ๆ เลย แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจะรู้มั้งคะว่ากลัวหรือเปล่าก็เป็นไปได้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วโดนฉีดวัคซีนป้องกัน อย่างเงี้ย มา สอง ครั้ง ครั้งแรกคือแมว ครั้งที่สอง
ครับ
คือสุนัข แล้วที่เดียวกันเลยค่ะ ที่วัดค่ะ <chuckles> วัดเดียวกันเลย
อ้าวเหรอ อืม
<chuckles> นี่แอบฟ้อง
เนี่ยเราเราต้องกลัวก่อนนะฮะ
ค่ะ อืม
อย่างอย่างเวลาผมรักษาเนี่ยก็จะมีคุณหมออีกท่านหนึ่งบอกอู้นี่เป็นเขาก็จับไม่นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
พอแมวหมามาอยู่หน้าต่อหน้าผมเนี่ยเขาจะนิ่งว่าเรารู้สึกว่าเราเราไม่ได้กลัวแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม อืม
เรารักเขาชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมัน
อือค่ะ เออสงสัยเขารู้ว่ากลัว
อันนี้ก็พูดยากเหมือนกันเนาะไม่แน่ใจว่าหมามันจะรู้ขนาดนั้นไหมอะไร
คือ เออคือจริง ๆ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้เข้าไป ไปลูบหัว ลูบอะไรอย่างงี้นะ เพราะ เพราะรู้อย่าต้องระวัง คือจะป้องกันตัวเองโดยตลอดมาก
อ๋อ
ๆ เลย แต่จะเจอเนี่ย สอง ครั้งแล้วค่ะ ห่างกัน สิบ ปีค่ะ <chuckles> ได้ฉีดทุกครั้ง
อ๋อ นี่นี่ขนาดว่าเราแบบว่า
ค่ะ ระวังใช่
ระมัดระวัง
ระวังแล้วจริง
ความรู้ โตแล้วอะไรเงี้ยนี่ถ้าเป็นเด็กๆด้วยเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะว่า
อืม นะนะต้องระวังมาก
ในช่วงปิดเทอมครับที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า
จริงนะอืมๆค่ะ
ไอ้ช่วงปิดเทอมเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าจะโดนหมากัดเยอะแล้วก็
อืม
ต้องไปฉีดวัคซีนซึ่งมันทำให้ประเทศชาติเราก็
ค่ะ
ต้องสูญเสียนะครับค่าค่าวัคซีนปีหนึ่งเนี่ยผมเขาบอกว่าเยอะมากๆเลย
อืม อ๋อค่ะ
นะครับเยอะกว่าโรคบางโรคอีกเพราะฉะนั้นก็เลยช่วยกันในเรื่องของการที่จะไม่ให้พวกเราเนี่ยโดนสุนัขกัดครับ
ค่ะ อืมๆค่ะ ค่ะ เฮ้ย แต่ว่าจริง ๆ มองอีกมุมหนึ่งก็แปลว่ามันเป็นมุมที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าคนเข้าใจมากขึ้น คือแค่โดนข่วนเล็กน้อย
ครับ
โดนกัดเล็กน้อย ก็รู้แล้วว่าต้องรีบไปฉีดวัคซีน คือจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้
อ่า ครับไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ
ปล่อยจนบางทีก็ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเข้าไป
อืม ใช่ๆ อันนั้นน่ะมันไม่ควรนะคะ เพราะงั้นไอ้ติ่ง สิ่งที่ต้องปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ใกล้กับสุนัขที่ไม่คุ้นเคย ก็คือนิ่ง ๆ ใช่ไหมคะ
เอ่อจริงๆแล้วให้ให้นิ่งนะครับให้หลีกเลี่ยงการไปไปสัมผัสเขาและที่สำคัญอย่าจ้องตาสุนัขนะฮะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อา อืม ค่ะ อย่าจ้องตาสุนัข
ครับเพราะว่าการ
อืม
จ้องตาสุนัขเนี่ยถือว่าเป็นการท้าทายนะฮะ
อ๋อ เหรอคะ น่าสงสัยยังไปจ้องตาเขาแหละ
สุนัขรู้สึกว่า
ไปท้าทายเขาแล้วล่ะ
ห้ามเลยนะฮะ
<chuckles> ห้ามโอเคค่ะอืม
ห้ามจ้องตา นะครับแล้วก็บริเวณที่สุนัขอยู่ที่เราไม่คุ้นเคยก็อย่างที่บอกว่าอย่าวิ่งหรือว่า
ค่ะ อา
เสียงดัง
อืมอย่าส่งเสียง
นะครับ แล้วก็ถ้าแบบว่ามันอดไม่ได้ไปเจอสุนัขแล้วแบบแหมอยากเล่นเหลือเกินเนี่ย
ค่ะ อืมๆ
ต้องยื่นมือให้ให้เขาดมก่อน
โอ้โฮ อันนี้ไม่กล้าเลย <chuckles>
<laughs> ถ้าสมมติว่าอดไม่ได้นะฮะแบบ
อาๆค่ะ
ไปไปกุฏิเจ้าวาดแล้วก็แบบว่าไปเจอสุนัขอยู่ก็อ่าถ้าอยู่ใกล้ๆเราก็ถ้าเฉยๆแล้วอดใจไม่ไหวก็ยื่นมือให้ดมเขาดมแล้วเขาเข้ามาหาเราเนี่ยแสดงว่าเขาโอเค
อาๆ อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ๆ เพราะ
แต่ถ้าเราไปหาเขาเนี่ยเขาจะไม่โอเค
อืม อืม อาเข้าใจ
ครับ
เพราะอย่างคนที่เขารัก รักสัตว์ อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาเจอเนี่ยบางคนเขาจะแบบวิ่งเข้าไปหาเลยนะคะ
ผมเนี่ยคนหนึ่งนะฮะไปหาเห็บให้บ้าง
อื ม อา
ไปลูบหัวบ้างซึ่งซึ่งจริงๆแล้วห้ามลูบหัวสุนัขที่ไม่คุ้นเคยโดยเด็ดขาด
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปจับหัวจับตัวเขาเนี่ยเขาจะกัดว่าเราไปทำร้ายฮะทั้งที่ปกติไม่ใช่สุนัขดุนะก็เป็นสุนัขธรรมดานี่แหละแต่บางตัวมันไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
friendly แบบ
อืมทุกตัว
โอ้โหเรียบร้อยน่ารักตัวนะ
อื ม ๆ ๆ
นี่ต้องระวังไว้ก่อนโดยเฉพาะช่วงที่เขาหลับนะครับหรือว่าช่วงกินอาหารเนี่ยห้ามเลยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปเทอาหารเพิ่มไปหยิบชามออกมา
ค่ะ
ไปอะไรอย่างเงี้ยให้อาหารแล้วดึงกลับมาอย่างเงี้ยโดนกัดหมดนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะอันเนี้ยสุนัขเรื่องอาหารไม่ได้เลยขนาดหมาด้วยกันนะฮะ
อา เหมือนคนค่ะ
นอนด้วยกัน
อย่ายุ่งตอนกำลังอา
อ่ารักกัน
ค่ะ
ใช่พอกินอาหารเนี่ยแย่งกันเนี่ยกัดกันเลยนะฮะ
อื
อันนี้อันนี้มีเยอะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่สุนัขเป็นสัด
ม อ๋อค่ะ
นะครับตัวเมียกำลังเป็นสัดแล้วตัวผู้ก็เอ่อไปลุมล้อมกันสี่ห้าตัวเนี่ยพวกนี้มันจะดุเป็นพิเศษ
อืม อ๋อ อย่าเข้าไปยุ่ง
นะครับตัวผู้มันจะกัดกันแล้วมันอาจจะมากัดคนมันหงุดหงิดนะฮะ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นหมาตัวเมียก็คือช่วงที่เขาคลอดลูก
อา ห่วงลูกใช่ไหมคะอา
อ่า ลูกอ่อนนี่ก็ต้องรู้นะไปบ้านเพื่อนนะครับหมากำลังคลอดลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนกัดหมดนะฮะ
ค่ะ อืมๆค่ะ อือค่ะ อ๋อ
นะครับมันมันต้องระมัดระวังครับเรื่อง
แม้แต่สุนัขเลี้ยงใช่ไหมคะ?
ใช่ครับต้องระวังครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกกับเราแบบไหนแต่ถ้าคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่มีปัญหาเช่น
อืม อืมค่ะ
ไปบ้านเพื่อนแล้วก็เขาก็เลี้ยงสุนัขแล้วก็คุ้นเคยตลอดไปมาสัปดาห์ละครั้งเดือนละครั้ง
อืม ไปบ่อย ค่ะ
แล้วพอเขาคลอดลูกเราไปเยี่ยมเนี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่เคยไปเลยแล้วอยู่ดีๆวันนั้นไปเห็นหมาคลอดลูกแล้วไปจับเนี่ย
ค่ะ อืม
ระวังเลยฮะยิ่งไปจับลูกเขาเนี่ยเสร็จเลยมีโอกาสที่จะโดนกัดได้ก็ต้องระวัง
อืม อืม ค่ะอา
ครับ
เคยได้ยินบางคนบอกว่า อา คนนี้มันมี มีสัญชาตญาณของความเป็นคนที่รักสัตว์ แล้วก็จะคุ้นเคยกับสัตว์ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามแต่ เขาต้องได้สัมผัสความรู้สึกที่ว่านี้ อา อย่างตะกี้คุณหมอบอก คุณหมอก็ไปลูบอยู่บ่อย ลูบหัว ลูบอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจริงไหมคะ?
มันมันมันก็จริงส่วนหนึ่งฮะแต่ว่าผมก็เจอนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
ตัวที่ก็ไม่สามารถเข้าถึงเขาได้เหมือนกันก็คือเขาก็ดุกับผมเหมือนกันแล้วก็กัดเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
บางตัวคนอื่นจับได้ผมผมก็อาจจะจับไม่ได้ก็ได้
อืมค่ะ
มันก็มีปัจจัยที่ที่ร่วมกันเยอะเช่นความคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยฮะ
อืม อืมค่ะ
หรือว่าเจอเขาบ่อยๆอย่างเงี้ยฮะมันมันก็จะช่วยได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบจิตใจดีเป็นผู้ชายแข็งแรง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับไม่ที่ว่าเป็นเหยื่อของสุนัขแต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องระมัดระวังครับในประเด็นที่หมอเล่ามาไม่ว่าจะเป็นหมาแม่ลูกอ่อนนะครับหมาที่เราไม่คุ้นเคยหมากำลังกินข้าว
อือค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับพวกนี้ต้องต้องระมัดระวังนะครับ
อืม ค่ะ แล้วถ้าฟังที่คุณหมอบอกมา ก็คือจะเป็นห่วงกรณีของสัตว์ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ให้ ของหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกสุนัขจรอะไรต่าง ๆ นี่คนจะมีความระมัดระวังกันก่อนอยู่แล้วในเบื้องต้น แต่ถ้าเป็นสุนัขที่เขามีเจ้าของ อย่างเราไปบ้านเพื่อน บ้านคนรู้จัก เรารู้สึก เอ๊ย อืม เรา เรา เราสบายใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่อย่างงั้น ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับต้องต้องระมัดระวังหมดเลยฮะเพราะว่า
อืม
ความไม่คุ้นเคยแล้วการที่เขารักษาอาณาเขตเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ภาวะจิตใจของเขาต่างๆในวันนั้นด้วยจังหวะที่เราเข้าไปนะครับกินข้าวอยู่ไหมกำลังหวงของอยู่ไหมนอนหลับอยู่หรือเปล่า
อืมค่ะ อืม อืมค่ะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เสียงของเราที่ส่งเสียงออกไปนะครับ
ค่ะ คค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมีผลหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในที่ที่เราไม่คุ้นเคยหรือว่าบ้านเพื่อนนะครับกับสุนัขที่เราไม่คุ้นเคยหรือว่าอาจจะคุ้นเคยแต่เป็นช่วงที่เขากำลังคลอดลูกเลยก็ต้องมีความระมัดระวังให้ให้นึกอยู่เสมอว่าเรามีโอกาสที่จะโดนสุนัขเนี่ยคุกคามเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขจรหรือสุนัขมีเจ้าของเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในการป้องกันนะครับสำคัญที่สุดเลย
อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือ ค่ะ
นะ
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้างคะ ในการที่จะเตรียมรับมือค่ะ กับสุนัขที่อาจจะเข้ามาหาเราได้ ค่ะ
อย่างอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าเรามี
เออค่ะ
นะครับหรือว่าไอ้ตัวพ่นอุปกรณ์ป้องกันอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืมค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะพกติดตัวไปได้นอกจากจะป้องกันสุนัขก็ยังป้องกันคนได้ด้วยนะครับ
อืม อาใช่ค่ะ
อันต่อมาคือว่าเวลาที่เราโดนสุนัขกัดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เราใช้ใช้มือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไปดันที่คอตรงคอหอยอะฮะ
โอ้โฮ อันนั้นคงไม่กล้า ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริง
ต้อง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 ลองดูนะคุณปุญญนุช
อ๋อ เหรอคะต้องลอง อ๋อค่ะ
ปากเขากัดเราใช่ไหมฮะเราก็พยายามดึงให้กดที่คอเขาเนี่ยเขาเขาจะปล่อย
อืมๆค่ะ โอ้โฮ เขาไม่กระโจนเข้าหน้าเราเหรอคะคุณหมอ
นะครับหรือถ้า ไม่ไม่ไม่
อย่างเนี้ยค่ะ เออ
คือเขากัดเราแล้วฮะเขากัดเราแล้ว
ค่ะค่ะ
กดนะฮะหรือว่าเราพยายามดึงขาเขาขึ้นนะครับพวกจะรู้สึกเจ็บหรืออาจจะพยายามที่จะปล่อยปาดออกไป
อืออืม ค่ะ อื มค่ะ
นะครับ แต่แต่สิ่งที่ที่สำคัญก็คือว่า
อืม
เอ่อเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับอย่างบอกว่าต้องต้อง
ค่ะ
เตรียมพร้อมนะครับกระปุกกระเป๋าหรือว่าเวลาคือเวลาที่สุนัขก็จู่โจมเนี่ยถ้าเรารู้ตัวนะฮะ
อาป้องกันค่ะ อืม
เวลาเขาจะกัดเราเนี่ยเขาจะกัดตรงๆนะฮะ
อืม
คือหมายความว่าพุ่งมาเขาก็จะพุ่งแนวตรงเพราะฉะนั้นถ้าเราเบี่ยงตัวนิดนึงเนี่ย
พุ่งมาหาเลยอา ค่ะ
เขาเขาก็จะเสียท่าแล้วเขาก็จะงงมากเลย
อา ใช่ เพราะวันนั้นน่ะเบี่ยง
ใช่เราอย่าไปยึด
เบี่ยงแล้วก็ใช้กระเป๋านี่แหละ
อ่า
เป็นตัว ไอ เป็นอาวุธ
นี่
<chuckles>
แต่ก็ยังยังโดนใช่ไหมฮะ
ยังโดนคือมันเฉียด ๆ ไง มันถึงได้เฉียดๆ
อ๋อ
อา ค่ะ
ก็คือสิ่งที่ถูกต้องครับว่า
อืม
เราเราต้องเตรียมพร้อมแล้วก็ต้อง
ค่ะ
สอนวิธีการแบบนี้ให้กับเด็กๆด้วย
อืม ค่ะ
นะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุแล้วชอบไปวัด นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจะต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ต้องให้ความรู้กันแบบนี้
โอ้ ยิ่งถ้าเป็นวัดต่างจังหวัดอะ
นะครับ
อันนี้ โอ้โฮ สุนัขเยอะเลยค่ะ
ครับหรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเขากระโดดมากัดสมมติว่าจะกัดหน้าเราเนี่ยนะฮะ
อืม ๆ
เราก็ต้องใช้แบบใช้ขาใช้แขนอะ
ค่ะ
นะครับเหมือนที่เหมือนที่คุณปุญญนุชทำก็คือแทนที่มันจะกัดตรงอื่นเราแล้วก็กัดกัดขาเราแทนอะไรเงี้ยมันก็ต้องต้องแลกกันนะ
<chuckles> คือ คือจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่สังเกตอยู่แล้ว
นะครับ
จะ มักจะเป็นสังเกตมองระยะไกล ระยะยาว แต่แบบ <unintelligible> ยัง วันนั้นยังพลาดอือ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ว่ามีความพร้อมระดับหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังยังโดนเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่หรือเด็กที่ไม่มีความพร้อมเลยแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ยังโดนยังโดน อืม อืม ค่ะ
นะครับบางทีออกนอกสายตาคุณพ่อคุณแม่ไปวัดเนี่ยไปด้วยกันแต่ว่าไปขอเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปก็เจอสุนัขอย่างเงี้ยต้องระวัง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะครับไม่ควรเข้าไปบริเวณ
เด็ก ๆเนี่ยน่าเป็นห่วง
ครัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
อื ม
อะไรที่ตรงไหนที่มันมีอาหารเนี่ยสุนัขแมวมันจะชอบไปอยู่
อืม อืมค่ะ
ครับต้องระวังนะครับแมวเนี่ย
ค่ะ
ไปจับเขาเนี่ยหน้าท้องเขาเขาจะไม่ค่อยยอมนะฮะบางคนลูบตัวลูบอะไรได้นะครับ
อืม ค่ะ
พอแตะหน้าท้องปั๊บเนี่ยแมวจะแหวงกัดทันทีเนี่ยคือจุดอ่อนเขาเพราะฉะนั้นต้องต้องระวังนะฮะแมวที่น่ารักทุกตัวนี่แหละฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับเล่นกันลูบหัว
ถึงแม้ว่าเราจะมีความ มีอารมณ์ มี มีความรู้สึกว่า มีความเมตตา เขาก็ไม่ ไม่ละเว้นใช่ไหมคะ?
เขาไม่สนใจแล้วฮะเพราะว่าตรงท้องเนี่ยเป็นช่วงที่เซนซิทีฟที่สุดของแมวนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จับปั๊บเนี่ยกัดทันทีเลยโดยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นต้องระวังพอ
อืมๆ อื ม
พอเรากัดเรากระชากเนี่ยเล็บไอ้เขี้ยวที่มันฝังอยู่มันก็จะฉีก
อื ม
นะครับเด็กๆตกใจร้องไปกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ อันนี้น่า น่าเป็นห่วงมาก
ต้องต้องระวังเหมือนกันครับผมแล้วก็
อื ม
โรคพิษสุนัขบ้าก็ยังเกิดได้ทุกฤดูนะครับแล้วก็เกิดจากสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมที่ยังเป็นพาหะโดยเฉพาะในบ้านเราก็สุนัขและแมวก็ต้องมีความระมัดระวังถ้าโดนกัดก็ต้องแจ้งคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ต้องรีบพาไปฉีดวัคซีนอย่าบอกว่า
ๆค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อา
เนี่ยอย่างคุณปุญญนุชแค่ถลอกเนี่ยจริงๆ
ค่ะถลอกนิดเดียว
ถ้าเรียกว่าความเสี่ยงมันก็น้อย
ค่ะ
ครับแต่คุณปุญญนุชก็ยัง
แต่ก็ต้องไป <chuckles>
จริงเพราะฉะนั้นเด็ก หรือว่าใครก็ตามที่โดนสุนัขเลียนะครับมีบาดแผลจะถลอกไม่ถลอกเนี่ยไปให้คุณหมอเขาตัดสิน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ว่าเราควรจะฉีดวัคซีนป้องกันหลังโดนกัดหรือเปล่าอย่าไปตัดสินเองนะครับบางคนบอกเออไม่เป็น่ไรหรอก
อืม ใช อา
นะครับแล้วสุด ห้าปีมาเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
จริงค่ะ
นะครับเหมือนที่ตายรายและล่าสุดอะไรพวกนี้ก็คือ
อือๆ ๆ
อ่าไม่ไม่สนใจว่ามันจะเป็น
ไม่นึกใช่ไหม ไม่นึกอืม
ได้ไม่นึกว่าจะเป็นโรคโดนนิดเดียวอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ต้องใส่ใจเลยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ๆ เอ๊ะ แล้วโดยส่วนใหญ่แล้วที่ผ่าน ๆ มาเนี่ยจะเป็นวัยไหนคะที่ ที่ไปฉีด อันนี้มีข้อมูลอะไร คุณหมอได้ ได้มีข้อมูลในส่วนนี้ด้วยไหม
ไม่ไม่ ไม่มีครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเด็กจะเป็นเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุ
คือกำลังสงสัยว่าเป็นเด็กโดยส่วนใหญ่ไหม? อาเด็ก อืมค่ะ
นะครับอย่างอย่างที่หมอบอกแล้วก็ผู้หญิงนะฮะจะเป็นจะเป็นผู้ชายนี่น้อยมากเลย
ค่ะ เป็นเพศที่อ่อนแอ <chuckles> ไม่ใช่ใช้คำว่าอ่อนแอไม่ได้
ใช่
เป็นดูแล้วเหมือนกับว่าสู้เขาไม่ได้ เขาก็เลยพุ่งเข้ามาหา
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
หรืออีกมุมหนึ่งจริง ๆ แล้ว คือเป็นกลุ่มคนที่มีความแบบรักสัตว์ไงคะ ใจดี แล้วเราจะรู้สึกแบบไว้วางใจกับ บรรดาสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้
ครับ
<laughs>
แล้วแล้วเสียงก็มีส่วนนะที่หมอบอก
อาค่ะ
นะครับเสียงแหลมเนี่ยสุนัขสุนัขจะไม่ชอบเลยเขารู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อเพราะว่าเวลาที่เขาไปกัดเหยื่อนี่เหยื่อมันก็จะร้องแบบนี้แหละ
อืม อาๆ อ๋อ
มันก็จะเสียงแหลมเสียง
อา ๆเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยให้เขา
อืม
มีความคุ้นเคยว่าลักษณะอย่างเงี้ยคือเหยื่อนี่คือมันเป็นสัญชาตญาณนะ
อื ม ๆ ๆ เข้าใจ
ของของเขาซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องดำรงอยู่ใช่ไหมฮะก็ต้องมีการป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ อืม
ในเมื่อเขาป้องกันตัวเองเราก็ต้องป้องกันตัวเราด้วย
ค่ะ
คือการเรียนรู้ว่าหนึ่งพฤติกรรมแบบไหนที่เขา
อืม
ส่งส่งสัญญาณว่าจะกัดเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองบุคคลแบบไหนเป็นเหยื่ออันที่สามก็คือแล้วเราจะโปรเทคเราได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับอย่างที่ที่หมอนำเรียนไปว่า
ค่ะ
มันก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะช่วยลดการเกิด การถูกกัดนะครับ
อืม ค่ะ คือบอกเลยว่า ถ้าหากว่าใครที่เคยเจอเนี่ยจะรู้สึก แล้วมันจะกลายเป็นฝังใจไง มันจะรู้สึกว่ากังวล
ใช่ใช่
ค่ะ <chuckles>
มันจะมันเหมือนฝังใจนะแล้วมันจะกลัวเลยนะ
ค่ะ คือฝังใจกับการที่ต้องไปฉีดตามเวลาที่คุณหมอบอก มันไม่ใช่แค่วันสองวันนะคะ <chuckles>
อ๋อใช่ไหมฮะ เจ็ดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะหลายวัน
โอ้โฮใช่ๆ แล้วบางทีก็ต้องห่างเป็นเดือน แล้วก็แบบหลายเดือน ใช่ไหม แต่ละเข็มมันจะมีระยะห่างที่มันแตกต่างกันไป
อืม
ค่ะ
อืมใช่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 นี่ก็เป็นเรื่องของการเสียเวลาอะไรด้วยถ้าเกิดว่าเราโดนโดนสุนัขกัด
<chuckles> ค่ะ อืม คือบางทีแบบอาจจะลืมได้
นะครับเพราะฉะนั้นป้องกัน
แต่อย่างดีที่โรงพยาบาลเขาก็มีการ อา เตือนเข้ามาบอกว่าถึงกำหนดอา
มีปลายใช่ไหมฮะ
ใช่ <chuckles> ไม่งั้นก็อาจจะลืมไม่ครบได้ แล้วอาจจะมีโอกาสที่จะแบบ เอ่อ อาจจะเป็นแบบบ้าขึ้นมาได้เหมือน กันค่ะ ค่ะ
แสดงว่านี่เราโดนโดนกัดครั้งหนึ่งนี่เราสูญเสียทั้งเวลาแล้วก็
ใช่
ทั้งความรู้สึกเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายด้วยใช่ครับ
ใช่ค่ะมันจะฝังใจ อืม จะฝังใจ แต่มันก็มุมอีกอันหนึ่ง มัน มัน มันจะกลายเป็นความระแวง คือมันเป็นวิตกจริตไปเลยค่ะคุณหมอ
ก็ธรรมดาครับเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มันมันไม่ค่อยดีกับ
อืม ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นมา
คือมัน อืม มันไม่ได้เกิดความใช่
เรียนรู้แล้วก็ป้องกันดีกว่า
คือมันไม่ได้เกิดความคุ้นเคยนะคะ แต่มันจะกลายเป็นรู้เลยว่า คือวิตก วิตกกังวลว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะต้องเจออย่างนี้อีกหรือเปล่า
<laughs>
เออค่ะ
อ๋อแทนที่จะคุ้นกับเป็นการกลัวมากกว่าใช่ไหมวิตกมาก
ไม่ๆ ใช่จะเป็นความรู้สึกวิตกกังวลมากกว่า
อืม
เพราะว่าคือทั้ง สอง เคสจริง ๆ ถ้าถามว่ามันกัดเป็นเหวอะเป็นแผล มันไม่ใช่ขนาดนั้น แค่ข่วน
ครับ
ๆ เท่านั้น แต่เรารู้สึกว่า โอ้โฮ มัน มันไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นไงคะ
มัน อ่าฮะอ่าฮะ
อืมค่ะ
ครับผม
อา อันนี้ก็คือผู้ใหญ่โดน
ก็
แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยดิฉันว่าความรู้สึกของเขากับผลทางด้านจิตใจมันน่าจะมากกว่า
ครับเดี๋ยวยังไงจะพยายามให้ความรู้ในเรื่องนี้นะครับเพื่อลด
อืม
การที่พวกเราจะโดนสุนัขกัดนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่หมอบอกนะฮะเขาเขาไปมองว่าหมาไทยหมาดีๆมันคงไม่กัดเงี้ยฮะกัดเฉพาะหมาพันธุ์ดุร้ายจริงๆไม่ใช่นะฮะ
อืมค่ะ อา ทุกพันธุ์นะคะ
หมา ตัวใช่ครับมีสัญชาตญาณของการ
อือค่ะ
คุกคามเหยื่ออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับกับสุนัขที่ไม่คุ้นเคยครับ
อืม ก็อย่างในข่าวเลยนะ อันนี้ขอเพิ่ม อย่างในข่าวเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วไปสุนัขพันธุ์ดุ ๆ ที่ ค วิ เข้ามากัดน้องใน ในพื้นที่บ้าน หรืออะไรอย่างนี้ก็มี
อืม
ใช่ไหมคะ
มีฮะ
อา
กัดเจ้าของก็มีฮะที่เราเลี้ยง
นั่นน่ะสิคะ หรือมากัดจนเสียชีวิต อย่างเงี้ย มัน มันไม่ควรจะเกิดขึ้น แปลว่าการที่เราจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไร เรา เราต้อง อันนี้เอาถามนอกเรื่องเลย ต้องทำความเข้าใจอะไรกับเขาขนาดไหนคะ
ครับ คือคือจริงๆก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อน
เพราะช่วงหลังมันบ่อยนะคะ ถี่มากเลยนะข่าวพวกนี้
ครับต้องศึกษารายละเอียดพันธุ์นะครับแล้วก็คุยกับคุณหมอนิดนึงแล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยคุ้นเคยกับคน
ค่ะ
นะครับเคยกับสัตว์อื่นๆนะครับเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาด้วยความรักนะฮะอันดับแรกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะสัตว์ก็มีหัวใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยงแบบทิ้งๆกว้างๆเขาก็จะเหมือนหมาที่ถูกทิ้งๆกว้างๆเขาก็จะทำตามใจตัวเองหรือถ้าเป็นไปได้เราเอาพาไปฝึก
อืม อืมค่ะ
นะครับที่โรงเรียนสอนสุนัขเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบมีวินัย นะครับแต่ว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ว่าหมอเขาคิดว่าแค่ให้ความรักเขานะครับผิดก็ทำโทษ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะครับดีก็ให้รางวัลแล้วก็เลี้ยงดูเขาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่ให้เขาหิวไม่ให้เขาเครียด
ค่ะ
ไม่ให้เขาเจอสภาพแวดล้อมที่มันเลวร้ายมีคนไปแกล้งไปอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะเติบโตมาเป็นหมาที่มีสุขภาพจิตดีคือหมามันก็มีสุขภาพจิตที่ไม่ดีด้วยนะฮะ
อืม อาๆ แปลว่าจริงๆอืมอืม
บางตัวเขาเขาก็โอเคอ่ะบางตัวเขาก็ไม่โอเค
คือเท่ากับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสัตว์ตัวไหนมันก็สะท้อน
ต้องระวัง
สะท้อนให้เห็นถึงบุคลิกการเลี้ยงดูของคน คนที่เลี้ยงเขาด้วย
อืม
อย่างงั้นไหมคะ?
ก็ถือว่าเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แม้กระทั่งหน้าตาก็จะใกล้เคียงกัน
อืม
นะครับ
อืมค่ะ
คนหน้าตา <laughs> แบบไหนก็จะเลี้ยง
<chuckles> คนน่ารักคือถ้าเลี้ยงถ้าเลี้ยงก็จะน่ารักออกมา
เลี้ยงแบบนั้นไปลองไปสังเกตดู
ใช่
ใช่ครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงการให้เวลานะครับมันไม่ใช่แค่ให้อาหารนะฮะมันต้องให้ความรักให้เวลาพาไปวิ่งเล่นมีความใกล้ชิดกัน
อื ม ค่ะ อืม
ทุกอย่างมันก็ทำให้เขาเป็นสุนัขที่มีสุขภาพดีแต่ถึงอย่างไรนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะกัดเราได้เหมือนกันในลักษณะที่บอก
ค่ะ ไม่ว่าจะเขาน่ารักขนาดไหนเนี่ยเหรอคะ?
ใช่มันเป็นสัญชาตญาณที่อยู่ในลึกๆอะฮะ เวลาหิวเวลาคลอดลูก
อืม
นะครับเวลาที่เจอคนแปลกหน้ามันมีอาณาเขตของเขาอะไรพวกนี้ถึงถึงจะเลี้ยงดีขนาดไหนถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะโดนพวกเขาเนี่ยคุกคามหรือว่ากัดได้หมดฮะ
อืม งั้นถึงได้มีข่าว
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
อืม ถึงได้มีข่าวอย่างสุนัขพันธุ์ดุ ๆ ที่ถึงได้แบบทำร้ายแม้แต่เจ้าของตัวเอง
อืม ครับ อันนี้ต้องไปดูว่าจริงๆเจ้าของเลี้ยงแบบไหนบางคนก็แบบเตะบ้างอะไรบ้าง
อืม อื
ไปแกล้งตอนกินข้าวบ้างไปอะไรเงี้ยสุนัขบางทีมันก็เก็บไว้นะ
ม
พอถึงเวลาที่เราอ่อนแอเห็นแต่สังเกตว่าเวลาที่กัดเจ้าของส่วนใหญ่จะเป็น
อืม อือค่ะ ส่วนมากเป็นเด็กกับผู้สูงอายุที่จะโดนรับอา
เด็กกับผู้สูงอายุ เนี่ยฮะถ้าเป็นคนแข็งแรงไม่ค่อยโดนนะมันก็เลือกด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ว่ามันจะทำร้ายใครได้
แล้วโดนในบ้านตัวเองอีก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ที่เป็นข่าวเป็นอะไรมา
ก็ ถูกต้องครับถูกต้องก็ก็มีเยอะอย่างที่หมอบอกว่า
อือฮึ
มันมันต้องระมัดระวังหมดเลยถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเป็นเหยื่อเขาอะนะครับ
ค่ะ คือเท่ากับว่าทุกอย่างต้องใช้ความรัก ถ้าเป็นสุนัขที่เราเลี้ยง ใช้ความรักกับเขา แล้วก็ต้องไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวใส่เขาด้วย อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ใช่ครับแล้วก็ต้องรู้ว่าเวลาไหนที่เขาพร้อมที่จะกัด
อืม
พ <laughs> ร้อมที่จะดุมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนนะฮะ
อืม อืม
การติดสัดนะฮะในตัวผู้อย่างเงี้ยก็ควรจะพาไปทำหมันเพราะว่าการที่มีฮอร์โมนเขาก็จะค่อนข้างดุเวลาที่เขาได้กลิ่นสุนัขตัวเมียอย่างเงี้ยฮะ
อา ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนั้นมันไม่ฟังใครแล้วฮะเจ้าของเจ้าของมันก็ฟังแล้วนะครับตอนที่เขาหิวข้าวกำลังกินข้าวเขาห่วงมากอะไรเงี้ยของเล่น
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็ใครที่เคยไปทุบไปตีเขาเนี่ยไปหยอกไปเล่นเนี่ยเขาจะจำไว้แล้วเขาก็มีโอกาสเขาจะ
ค่ะ อือๆ
เรียบร้อยเลยนะเพราะฉะนั้นต้องต้องดูแลเลยทั้งหมดเลยครับ
อืม นะ ยิ่งถ้าแบบเราใช้ความรักมากเท่าไร เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะรักเรามากขึ้นเท่านั้น แล้วเขาก็จะรักคนอื่น
ครับ
ๆ ด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็สร้างความคุ้นเคยด้วยครับ
<chuckles> ค่ะ ใช่ อันนี้ประเด็นที่สำคัญมาก ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอที่มาคุยกันในวันนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยนุชครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สัตวแพทย์อาสาจสร้อย